สวัสดีครับ ผมมะเหนือและนี่ก็คือเกม Fc mobile วันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดช่อง Euro Best กันนะครับ วันนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมีช่อง 96ถึง99 ขายได้นะฮะ แล้วก็มี 99 ขายไม่ได้ จะมีอาคารยี่กับไมเมยองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเปิดได้นักเตะคนไหนกันนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย ในใจผมคิดว่าน่าจะเปิดการ์ด 99 แหละ เพราะว่าจะเอามาแลกช่องนี้ นี่ ตรงนี้สามารถแลกได้นะฮะ ก็จะมีเป็น Euro Star ก็คือเราเอานักเตะ OVR 94 ปีไหนก็ได้นะฮะ มาแลก 2 ตัว ก็จะกลายเป็นการ์ดนักเตะยูโร OVR 94ถึง99 ขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีเศษอยู่นิดหน่อย ก็จะเอาไปแลกเป็นนักเตะยูโร เรามาลุ้นกันเลยฮะว่าเราจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวผมขอเช็คนิดหน่อยนะฮะ วันหนึ่งก็จะสามารถแลกได้ 10 ครั้งนะฮะต่อวัน วันต่อไปก็จะรีใหม่ ก่อนที่ผมจะไปแลกก็ขอไปหน้ารางวัลยูโรก่อนนะฮะ ไปแลกการ์ดก่อน โอเค 99 มาลุ้นกันฮะว่าเราจะได้นักเตะคนไหน ฝรั่งเศส โกฮะ เป็นไมเมยอง ก็ยังดีนะฮะ แต่ใจจริงก็อยากได้ 96 เหมือนกันเอาไปขาย ส่วนหน้า Euro Best ก็ต้องใช้การ์ดนักเตะ OVR 99 1 ตัวนะครับ แล้วก็ OVR 97 2 ตัว แล้วก็นักเตะยูโร OVR 94 ขึ้นไป 4 ตัว ซึ่งผมแลก OVR 99 มาเพื่ออาจจะมาแลกตรงนี้แหละครับ ตอนนี้เราก็ขาดนักเตะ OVR 97 2 ตัว แล้วก็นักเตะยูโร OVR 94 4 ตัวนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยก็ได้ OVR 95 กับ 94 มานะครับ แล้วเราก็จะกลับไปแลกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ครบ 4 ตัวนะครับ เราก็มีอะไหล่ของนักเตะพอดีเลยนะฮะ ก็ไปแลกกันเลย ลุย เปิดมาเป็นสเปนฮะ LWB เราก็ได้กิมาโด OVR 97 มาแล้ว 1 ตัว แล้วก็นิโควิลเลียม OVR 96 ส่วนนิโควิลเลียมผมว่าจะเก็บไว้แลกแต้มของกิจกรรมต่อเวลาพิเศษนะฮะ แล้วก็ ต้องไปหานักเตะ OVR 97 1 ตัว แล้วก็ยูโร OVR 94 อีก 1 ตัว ลุย เราได้ 96 มาแลกแต้มอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาเพิ่ม เอา 95 ไปแลก หา 97 กับ OVR 94 นะฮะ เราก็จะแลกจนกว่าจะได้นะฮะ ขอ 97 อีกตัวหนึ่ง เอ็นโกโลกองเต้ OVR 99 ครับเพื่อนๆ อ๋อ แล้วก็พ่วงมาร์คเกฮี OVR 98 มาอีกตัวนะฮะ ที่เหลือก็หา OVR 94 ตอนนี้เราขาด OVR 94 1 ตัว โอเค ผมก็ได้ไปแลกมา 1 ตัวนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถแลกใน Euro Best ได้ ก็เลยเอามาแลกเพิ่มนะฮะ โอเค นักเตะเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมาแลก 99 ถึง 101 กันเลย ลุย ขอสัก 3 แสงนะฮะ มาแสงที่ 1 2 3 กดครับ ได้เป็นมานูเอลอาคานยี่นะฮะ OVR 99 โอ้ถือว่าเกลือหน่อยๆ เดี๋ยวเราไปหากันต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ไปหาอะไรนักเตะเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาแลกกันเลย ได้มาเป็นโรดี้นะครับ OVR 99 ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตอนนี้อะไหล่นักเตะของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะใช้อาคารยี่ในการแลกในครั้งนี้ ไปแลกครั้งที่2กันเลย ขอสัก5แสงเผื่อได้ OVR 101 นะฮะ 1 2 3 4 ไป ซาลิบา OVR 100 ครับเพื่อนๆ เราได้แค่ OVR 100 นะฮะ ไม่ถึง 101 เราก็ได้นักเตะเป็น 3 ตัวท้ายของตารางนะฮะ ก่อนหน้านี้เราได้ไมค์เมยอง มานูเอล อาคานยี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซาลิบานะครับ สแตทก็ไม่ได้แย่นะ ก็เก็บไว้ใช้ หรือว่าเก็บไว้แลกในอนาคต เผื่อข้างหน้ามีกิจกรรมเราก็จะได้นำตัวที่เราได้แลกมานะฮะ ไปแลกต่อ ส่วนเพื่อนๆเปิดได้นักเตะคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกินนมนะครับ บ๊ายบาย